อีจาระเม็ดใหญ่ๆเลยครับ นี่โอ้ ไม่ใช่มาสิบกว่าตัวเลยเหรอ สวยงามครับสวยงามโอ้ <laughs> เฮ้ยมันทนมาก ขนาดว่าตากแดดมามันยังไม่ไม่เป็นไรเลย ไอ้ปลาตะเพียนมันน่าจะปนมากับพวกลูกปลานิล ฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้ ได้เวลามาลงเกี่ยวนาที่สังกันแล้ว โดยรถพี่ยับนะครับผม ยับการเกษตร
เมื่อมุกไป ข้ามบ้านปุ๊กัน แม่เรือที่บ้านปุ๊
กี่เคยนาก็ได้กี่นะจะประมาณเกือบกี่ อ้าวเริ่มกันเลย สิบตันครับนานี้สิบตัน ฮะเออเรียบร้อยแล้วลุยเลย รอบสุดท้าย จะหมดแล้วครับ ไม่เจอปลาสักตัวเลย สงสัยจะไปกับน้ำหมดแล้ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ปลาตัวใหญ่แล้วครับปลามาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ย อุ้ยจาระเม็ดจาระเม็ด ตุ๊จิจ้าจิจ้าโอ้ยเยอะเยอะเยอะแม่เยอะมาดัก นี่ครับจาระเม็ดโอ้ย เยอะมาดักเยอะมาดักนี่ นี่เจอเจอเคยติดน้องมาเลย โอ้เห็นแต่หลังมันครับเยอะเยอะเยอะ นี่นี่นี่เต้เจอนี่
ลองเลยสั้นเหรออนุบาลแล้วมันเลยสั้น
เห็นทุกคนแม่จะครองมาดัก เนี่ยยายสารลงมาแล้วยายสารลงมาแล้ว นี่นี่ไงเยอะแยะนี่ไงเยอะแยะนี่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 
โอ้บ้าเครื่องปุ๊บลุกไปนั่นไปดัก
ถ้าตีกตาบอกคิดมาดัก
จับจับมั่วนู่น
เฮ้ยเฮ้ย
จับมั่ว
เฮ้ยตัวใหญ่
นะแท้มุ้ยตี
เฮ้ยไปแล้ว
อุ้ยจับบ้านต้องกระไรโนลี
นี่
ข้างบ้านได้ข้างบ้านมวยได้ข้าง
นาตรามุยติดนี่นี่
ข้างยัก
โอ้ยไม่ไม่
เอ้ยเอ้ย
ต้องให้แม่ต้อง
เอ้ย เมื่อจับปีเราปีไรน้ำบานโอ้โอ้
โอ้ยน้อยจังหวัดครับ
เออเออเออมานี่แล้วมานี่แล้ว
อายุ
ตึกไปเจอทองนี่ จาระเม็ด
เดี๋ยวแม่น้องปันอะไร
หัวจอหัว
โอ้เราตลอด
เมื่อตอนเคยน้องกรอยเตียนเอา
ที่นู่นข้างเวียดนู่น
เวียมเฮียนเจงตอนรถตอนรถพุงโจร โอ้นี่นี่นี่ นี่ไปแล้วเลยไปหาอีสานแล้ว
ไปแล้วตัว
นู่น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 
ชอบอยากหาย
ได้อย่างนี้ไหม
ยายสารชอบยายสารชอบแบบนี้
ชอบ
มาตึงมาขาดอย่างนี้ไปกับจับเงยอย่างนี้
โอ้ยบ้านมุ้ยให้ยายนี่
อ่ะจับโชว์กลองละ ดี เมื่อขัดปล่อยอันบาดออยอาหารได้นี่
เออเนา
ได้แล้วครับได้แล้วนี่นี่คุณขมาทม นี่คุณขมาทม
ทำก็มาข้างแห้งรองจ้า โอ้ยไม่รักเลย
เออยกให้มวยไหม แต่ก็เวลาวื้อวื้อวื้อเต้นขนองเวีย หาต่อครับหาต่อ น้ำยังเยอะอยู่ เวียมรูปนอบอนเตรสตึกเกลียว เอาปลาก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปดูข้าว
โอ้ยเดี๋ยวอาไตรเจ๊เอาจระเม็ด
ปลาจาระเม็ด ไรนินไรทับทิมกับไรเองคนตีเวียมันเคย เออแต่ชลังน่าเห็นจับ แต่ชลังยังได้แน่งเหรอ ทางนี้ไม่เห็นครับทางนี้ โอ้ไปเตาเตาต้องโพงมาเลยแต่ข้างนอก บาดเหรอได้ช้าง เจ๊ว่าเคยเงา เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งค่อยมาดูอีกรอบครับ ปลาน่าจะยังอีกเยอะ อาเวียสวกหนาวเวมตันเจง เออว่าตั้งมือสลอเนาะ บานมาปรงปรำหรือปรงมุย เวียนน่าจะรถตามเนี่ยนะโมจานละบอนเตร นักเราคือน้องติดเลย
เอาหอยไปมวย
ปลามันซ่อนตัวอยู่ครับหาไม่เจอ อุ้ย หาย อ้าวไม่ได้ครับตัวนี้ น้ำเยอะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า ได้กี่ตัวเมื่อกี้ นี่ อุ้ยมีปลาตะเพียนด้วย
เออแม่บ้านตาตะเพียนเลย
เราได้ปล่อยเหรอปลาตะเพียน สงสัยมันปนมา นี่นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูชัดๆอีกทีที่บ้านนะครับ ไหนยายได้ปลาอะไรมา โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้าน
นี่ไปบ้านอยู่หน่วยงานไปทมนี่
เฮ้ย ปลาเอ้ย นี่นั่นปลาจระเม็ดจระเม็ด
ที่ไหนมา
นี่อุ้ยไปหายายแล้ว เออ
จ้ะ
นั่นไงเสร็จยายสาร ยายชอบยายชอบแบบนี้ยายชอบ
ชอบ
<laughs>
ชอบ
โอเคครับเจอกันที่บ้านนะครับ
เดี๋ยวก่อน
มาดูข้าวกันนะครับว่าได้เยอะไหม เห็นนะครับ กำลังถ่ายกันอยู่ โอ้สงสัยจะเต็มกระบะครับ บานเลยใบรวยกิโล บานเลยใบรวยกิโล ไปจับไตรซัน โอ้ยครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูอีกทีตอนถ่ายข้าวเสร็จนะครับ ตอนนี้ ไปจับปลาก่อนครับผม โน่นยายสาร อยู่โน่นครับ อ้าวยายสารได้อีกแล้วครับ
เราให้เนี่ย
นา
บูนตู
อีหน่วยบ้านเลยอีหน่วย
นะ
อีหน่วย
บูนตู
อ่ะยาย
ต้มมุ้ย
อี
บูนตู้เฮ้ยเนาะ
ลึกลึกดักตังกรองเลย นี่นะครับปลาจาระเม็ด ปล่อยไม่กี่เดือนครับอาหารก็ไม่ได้ให้ ไม่ต้องเอากรองออกหรอกยาย ใส่แช่น้ำไว้สิ
การบุญตู้เจ้า
โรบติส
นี่เราที่ไหนนี่บ้านฉลังละปีหรอ
โอ้โห จาระเม็ดสวยๆเลยครับโตดอบๆอ่ะ
อืมเมา
ใส่ปีเรียกเจสารชนานพอง ตัวสวยๆเลยครับ แชร์ตัวเตี้ยตัวอยู่ตรงเงย ยังมีอีกนะครับแต่ว่ามันยังไม่โผล่ออกมา ตอนนี้มันซ่อนตัวอยู่ เดี๋ยวไปดูเจ้านี้นะครับ ได้เหมือนกันปลามันกระโดดหายหมดแล้วเนี่ย อู้ทมเตอร์คนกี้ มุยสลอให้เตอร์นี่ โอ้ยได้หนึ่งต้มแล้วครับ โลกว่าแล้วเนี่ย ปลามันไซส์ประมาณสามตัวโลอะ อ่ะยายสารสู้ๆยายสาร ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับข้าวทั้งหมด
แครอท
เต็มกระบะครับผม เจอกันที่บ้านนะครับ กลับถึงบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับข้าวทั้งหมด เกือบเต็มกระบะรถ น่าจะได้อยู่สามสี่ร้อยกิโล เดี๋ยวไปดูปลากันครับ ยายสารเอาลงไปก่อนแล้วอะไรโกโก้ ไอตัวนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตัวนี้เนี่ยอะไรเนี่ย หืมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไปไปดูปลา เอาไปไปไปหายายไปไปไป ไหนได้ปลาอะไรบ้าง
ไม่ได้ดูเลย
ยายถือโชว์หน่อยจับสองตัวโชว์หน่อย ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไหนตัวอย่าง
เทก่อนก็ได้ค่อยถือ อีจาระเม็ดใหญ่ๆเลยครับ นี่โอ้ ไม่ใช่มาสิบกว่าตัวเลยเหรอ สวยงามครับสวยงามโอ้ <laughs> โอ้ยมันทนมาก
นุกอะไร
ขนาดว่าตากแดดมามันยังไม่ไม่เป็นไรเลย
นี่ไงได้นี่สองตัว
ไอ้ปลาตะเพียนมันน่าจะปนมากับพวกลูกปลานิล
ไหนไหนอีก
ไหนตัวใหญ่ๆถือปลาโชว์หน่อยสิยาย
นี่ ไหนตัวใหญ่
สองมือเลย
นี่
ยกอย่างนี้หน่อยสิแบนๆเออฝั่งนี้ด้วย เออ นี
นี่
ดูนะครับ
นี่
<laughs> ยายสารเก่งมากยายสารเก่งมาก
นี่นี่อันนี้สุดได้ดิคือแกะนี่
ปลาตะเพียนน้อยยายยังอยากโชว์อีก <laughs>
นี่
โอเคครับผม อะไรโกโก้ วันนี้ก็จบกันตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
ฟืนซะนะ
เออตุ้งแก้กันบ้าน